สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดพามาชมกับรถคันนี้เลย เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังโรงงานนะรุ่นนี้ แล้วก็มีโช้คอัพเป็น monotube ด้วยคันนี้แต่งหล่อมากๆเลยค่ะ ใส่ชุดเหล็กนะคะ Hamer เปลี่ยนกระจังหน้าใส่สกู๊ปใส่ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ยกจัดทรงไป สอง นิ้วค่ะ บันไดข้างเหล็กนะคะ แต่งสติกเกอร์ลายเท่ๆเลยนะ คันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เกียร์ออโต้ ราคาตัวรถนะคะยังไม่รวมหมดตอนแต่งนะคะ อยู่ที่ เก้าแสนนะคะ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ คันนี้แต่งหล่ออะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวส้มจี๊ดจะพามารีวิวมาดูกันทั้งคันเลยนะคะ ว่าเสริมหล่ออะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ เทอร์โบเกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ ด้านบนค่ะของตัวรถนะคะ ก็จะใส่ตัวสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงสูงค่ะตัวนี้นะคะ เป็นสกู๊ปฟิตค่ะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็รูปม้าเนี่ยทำเป็นสีเทาดำด้วยเช่นกันค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ ใส่เป็นกระจังหน้า Ford นะคะ เป็น Raptor วี หก ค่ะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ สาม จุดด้วย ใส่ข้อไฟหน้าให้เรียบร้อยเลยค่ะ กันชนหน้าเหล็กนะคะ Hamer รุ่น King Series ค่ะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวไฟ double light ในตัวเลยนะคะ และพิเศษมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ตัวแผ่นป้ายเนี่ยก็สามารถจะพับกระดกได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนี่เห็นไหมคะ ผ่านอุปสรรคไปได้เลย แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการแบบว่าใส่พวกวินลากตัวนี้ก็ใส่เพิ่มเติมได้นะคะ มีช่องรองรับให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรถรุ่นไหนนะคะ ที่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ก็สามารถจะใช้งานได้เพราะว่าเขาทำเบ้าเซ็นเซอร์มารอให้เรียบร้อยแล้ว หูนะคะ ปกติหูด้านหน้านะคะ ของชุด Hamer เนี่ยเขาจะเป็นหูสีแดงนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษเลยนะคะทำเป็นสีเหลืองนะคะ แบบนี้เลยให้สองห่วงเลย หูสีดำนะคะ จะเป็นหูเดิมที่อยู่กับแชสซีตัวรถนะคะเป็นหูเดิมนะคะ แล้วก็มีแผ่นตัวชุดเหล็กด้านหน้านี้จะมากับชุดเหล็ก Hamer ค่ะ คันนี้จัดทรงยกไป สอง นิ้วนะคะ โช้คอัพก็เป็นโช้คอัพ monotube แล้วนะคะ รองก้อนรองหัวโช้คนะคะ ยกไป สอง นิ้ว ปีกนกสองชั้นนะคะ ปีกนกก็เป็นปีกนกเดิมนะคะ ตัวนี้ ล้อแม็กค่ะ ใส่ล้อแม็กนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ออฟเซ็ตลบนะคะ สี่สิบสี่ เลย หน้าแม็กเขาจะผุบเข้าไป ล้อจะยื่นออกมา ยางนะคะ ก็จับคู่กับยาง Marshall เอ็ม ที นะคะ ยาง mud terrain ดอกยางใหญ่ๆแบบนี้เลย สเปคยางนะคะ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เหมาะกับสายออฟโรดสายลุยนะคะ ขับได้ทางลุยตะกุยหินดินนะคะ ได้เลยนะ ใครอยากไปออฟโรดก็จัดยางแบบนี้ได้เลยนะคะ แก้มข้างนะคะ ก็จะเขียนคำว่าเทอร์โบด้วยนะคะทุกคนนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบนั่นเองค่ะ กระจกข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีตัวพับกระจกนะคะ เวลาที่ลูกค้ากดรีโมทนะคะ ปลดล็อกรถกระจกกลางให้แบบนี้อัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าล็อกรถกระจกก็จะพับให้อัตโนมัติแบบนี้เหมือนกันค่ะ ราวหลังคาด้านบนนะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นราวสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวกันสาดค่ะติดให้ทั้งสี่ประตูเลยนะคะ เบ้ารองมือจับป้องกันรอยขีดข่วนค่ะติดเพิ่มให้นะคะ สอดมือนะคะรถปลดล็อกให้นี่แบบนี้นะคะ สอดมือหรือว่ากดตัวนี้นะคะรถก็จะล็อกให้ด้วยเช่นกันค่ะ ภายในของตัวรถค่ะ จะได้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะ เบาะคนขับปรับหกทิศทางนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าด้วยเช่นกันพร้อมกับตัว multifunction ค่ะ มีปุ่มควบคุมทั้งหน้าจอแล้วก็ตัวควบคุมตัวหน้าปัดนะคะ การขับขี่แล้วก็หน้าจอตัว สิบสอง เอ่อ สิบ นิ้วนะคะ ตัวจอกลางนะคะ ก็จะเป็นตัวรองรับกับ ระบบปฏิบัติการ Sync สี่ โฟร์ เอ นะคะ ตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้ แอร์แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาค่ะ มีแท่นชาร์จไฟแบบไร้สายด้วยเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีด สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้จากหัวเกียร์ได้ด้วยนะคะ มีโหมดขับขี่ให้ทั้งหมด สี่ โหมดค่ะ สามารถเลือกโหมดขับขี่ได้นะคะ เป็นระบบ Push Start Smart Key กุญแจรีโมทนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้รีโมทกดได้เลยค่ะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าออโต้ด้วยนะคะ แต่งสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถลายเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายแบบว่าวิวทิวทัศน์เป็นไวภูเขาเขียนว่า Adventure นะคะ ด้านท้ายตัวรถก็จะเขียนคำว่า สี่คูณสี่ ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะคะ ตัวรถเป็นสีเทาค่ะ แต่ว่าสติกเกอร์เนี่ยเราทำเป็นสีดำนะคะ บันไดข้างนะคะ ใส่บันไดข้างเหล็ก HAMER เพิ่มเติมเข้าไปให้ บันไดเดิมเราถอดออกค่ะ แล้วก็ใส่เป็นบันไดข้างเหล็ก HAMER รุ่นนี้ให้นะคะ รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นชื่อว่า Shadow นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อด้านหลังของตัวรถนะคะ คิ้วล้อเราก็ใส่ให้ทั้งครบทั้งสี่คิ้วล้อเลยนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วเป็นแบบหมุดเงินค่ะ บันไดเหยียบข้างนะคะ ขึ้นลงก็สะดวกมากขึ้นนะคะ อยู่ด้านข้างตัวรถเหยียบได้ทั้งสองฝั่งเลย กันชนท้ายใส่กันชนท้ายรุ่น ของ HAMER เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เรียกว่ารุ่น Nova นะคะ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ เอฟ ยี่สิบสอง นะคะ มีไฟท้ายนะคะ เป็น แอล อี ดี แบบนี้ แล้วก็มีหูลากจูง มีไฟสองแผ่นป้ายทะเบียนให้ครบเรียบร้อยเลย ขึ้นมาด้านบนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวครอบฝาท้าย Ford ค่ะ Ford Ford แล้วก็เว้าโลโก้นะตัวโลโก้ Ford นี่เองก็จะมีกล้องนะคะ ถอยหลังนะคะ ภาพจะขึ้นที่หน้าจอเลยเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะคะ ไฟเบรกนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ เวลาเราเบรกรถนะคะ คนที่ตามมาด้านหลังเขาก็จะเห็นรถเราได้อย่างชัดเจนว่าตอนนี้รถกำลังเบรกอยู่นะคะ แล้วก็ฝาท้ายค่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะเขาจะมีฝาท้ายแบบผ่อนแรง เราสามารถแบบปิดฝาท้ายด้วยมือเดียวได้เนาะ นี่ค่ะ กระบะท้ายก็จะลึกด้วยนะคะ ห้าร้อยสี่สิบมิลลิเมตรเลยนะ กว้างขึ้นนะคะ บรรจุของได้เยอะขึ้นนะคะ ใส่ไม้พาเลทไซส์มาตรฐานได้เลยค่ะ ปิดฝาท้ายได้ด้วยมือเดียวได้เลยค่ะ ช่วงล่างนะคะ ตัวนี้ก็มีการหนุนนะคะ ก้อนรองยกไปสองนิ้วรองใต้แหนบนะคะ แชสซีก็เป็นแบบเอ่อโช้คอัพเป็นแบบโช้คโช้คอัพไฟนะคะ แหนบซ้อนกันสี่แผ่นค่ะ ห้องโดยสารก็กว้างนั่งสบาย ท่านใดที่ชอบรถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะ แต่งรถสวยแต่งรถเท่ต้องส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะ ฝากภาพรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย